อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วม
ได้อารมณ์เท่านั้นแหละ เรียกก็บ่ได้บอกได้เลยบอกแต่ว่าราคาเรือนไทย
ครับปู่
เขาบ่ให้พ่อบอกเรื่องงวน พ่อก็เลยบ่ได้บอกก็เลยบ่ได้เขียนเอามา
ครับ
ก็เลยจังคือแหละ
ปู่เลขงวดนี้มีเบิ้ลบ่ปู่
บอก ถามว่าเรียกว่าเขียนเกินเขาว่าเขา มา6กับ7เนาะเขา
ครับ
เรียกไม่คู่มาหากับคุณเขาว่าเขา
ครับ
พิจารณาเอาแล้วลืมแล้ว
ครับ
ถามว่าเรียกว่านี้มือศูนย์ไหมกับมือนั่นละบ่มือมันคือวงกลมให้บ่ลืม
ครับ
คันสมมติว่าอันนี้สมมติเด้อ
ครับ
เลขท้ายของตัวเลขคือออก79ก็คือสมมติเด้อ79 เขาห้องว่าเขียนเกินบ่
ครับ ครับ เข้าครับ
ขั้น79เขาห้องว่าเขียนเกินเนาะ
ครับผมปู่
แต่ของแม่คู่บ่เขา แต่ขันเรียกบนได้คือมัน เรียกรางวัลที่หนึ่ง ฟังอีกครั้ง รางวัลที่หนึ่งฟังอีกครั้ง9 9 7 9 7 0ฟังอีกครั้งนะครับ9 9 7 9 7 0ก็คืออะไร
สาธุ สาธุปู่
เขาของเครื่องเสียด่วนเครื่องไม่คู่นะเรื่อง
ครับปู่
อันนี้คือเรื่องสมมติเนาะลูกเนาะ
ขอให้สมมุติเป็นจริงครับปู่
สมมติไปสมมติมามันกับเขาบ้างนะเรื่อง
ครับปู่
ให้หูแก๊กว่าไผเป็นไผเรื่อง
ครับวาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ว่าต้องไปเอาไก่ดอกเรื่องนะเรื่อง
ครับ
เอาปูก็บอกจ้ะปู
แล้วไปหาเอาไก่แล้วไปหาขูดต้นโพให้เพิ่นลืน ต้นโพเลืนเมื่อต้นมะขามกระลืนเมื่อข้าเจ้าเสียบ่ทัน
<laughs>
ได้หายาหมองมาท่าให้กันด้วยหายาท่าให้กันอยู่ต้นโพก็ได้
เต้นเต้นโผตั้งยายบ้านหนี
ต้นโพก็ได้เว้ากับต้นมะขามเจ้าเลืนคือข่อยบ่ใช่ ว่าเลืนอยู่ บัดนี้ต้นกล้วยเรื่องบาด
ครับ
บ้านผีหลอกเอาแป้งไปทาต้นกล้วยบัดนี้เรื่องเอ้ย ต้นกล้วยก็ว่าข่อยจะเป็นแม่แต่นี่รู้ว่าเข้าจักเทือว่าฉันเอาแป้งมาอาบให้จักข่อยว่าฉัน บุญก็ลอกชุดข่อยออกบุญก็ทาแป้งให้ข่อยว่าฉันลอกกาบมันให้ยืม
ครับปู่
บัดนี้ ผู้ต้นคูนอยู่นี่บัดนี้จมให้ยืมแล้วบัด ก็ยังแต่โมงคือบัดต้นนี่ต้นคูนอยู่นี่
ปู่ทนคุณนี่ติปู่
เรื่องแตงโมกับปักเรื่องมันคือกวนคอยดูเชื่อว่าค่ะ มันมาทายตานั่นตานี่บุญมันกับเบิ่งเรื่องบ่คักคักคอยสิแก้ผ้าคอยแก้บ่ได้บ่ เรื่องแล้วเรื่องแตงโมมันตั้งกล้องใช้คักหลายคอยสิกระดุกกระลิกกับบ่ได้ว่าค่ะ เขาก็ยุ่งยากเรื่องเรื่องเขาสิเปลี่ยนชุด ป่านนั้นบ่ยืม แต่พ่อกับบ่ได้ชองบ่จังเทื่อเขาชองพ่อมายืม
ครับปู่
นั่งแตงโมแฮงคักว่าค่ะ กล้องอยู่หั่นน่ะ เบิ่งเด้ออาหารเช้าอาหารแลงมื้อแลงให้เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดว่าเป็นจังเป็นตัวใดล่ะพี่น้องผู้ใดนั่งแตงโมมันเว้า <laughs> ตรงไม้ก็มือหัวใจเด้อ
ครับปู่
คันบ่มือหัวใจมันตายแล้วป่าน เห็นบ่ มันบ่ตายเด้อพากันไปขูดน่ะ
ครับ
มันก็พากันขูดแล้วเด้อเพิ่นเลื่อนหมด
<chuckles>
ขาเดินแขนเลื่อนหมด โอ้บัดนี้เรากูบ่กล้าขูดหรอกว่าแค่ คันคนไปแก้กากออกลืม
ครับ
รูปแล้วรูปอีกลืมรูปแล้วรูปอีกโอ้ ป่านได้เนาะ ของปู่ตาบ่ได้รูปใช้ดอกลืม
ครับ
บ่หัดจะรูป บ่หัดจะรูปแต่ข้างบอกของพ่อเนี่ยมันขยิวเดี๋ยวมารูปเด้อเดี๋ยวมารูปปู่ตาเด้อ คันรูปแล้วพ่อโอ๊ตให้ติ๊บบ่ได้เลยผู้หญิงน่ะ
ครับ
คันผู้ชายดูว่าเช่านี้ไปไกลๆ
ปู่ งวดนี้ปู่ชีปะขาวสิให้แม่ครูบ่ล่ะปู่
ถามว่าปู่คือพระครับประทานโชคลาภให้แม่ครูให้ เพิ่นว่าเอ้า
สาธุสาธุครับ
ให้งวดนี่คันบ่ให้แม่ครูก็บ่ได้คือเด็กสร้างบ่ซั่น
ครับ
ก็แล้วแต่เจ้าคือเก่านั่นแหละแต่ว่าข้อยก็ให้90คือเก่าว่าซั่น เอาเพิ่นก็บอกแต่มื้อวานนี่เด้อปู่คือพระเขา
ครับ
เราบ่เปลี่ยนใจ
ครับ
แล้วก็บอกว่าขอให้90เจ้าสิให้เขาเท่าใดก็ให้โลด บัดนี้ปู่ดื้อโชโลเด้อปู่ดื้อก็ได้ให้ความมืออำนาจวาสนานำเด้อให้ความมือชื่อมือเสียงนำเด้อปู่ดื้อก็ได้เจ้าให้เขาได้ปู่ดื้อ
ครับ
มื้อนี้บอกขอให้เกิดชื่อบ่ใช่
สาธุ
ปู่ดื้อให้เกิดชื่อบ่บ่ยืม
ปู่ลี 70
เพิ่นอยากได้เลื่อนไทยล่ะ
ครับ
ปู่ตาก็เลยว่าเอาเกิดชื่อก็เกิดชื่อมาละบ้านนำกันเฮาบ่ใช่
ปู่ตาก็ให้70ติปู่
ปู่ตาก็ให้เกิดชื่อปู่ดื้อก็ให้เกิดชื่อว่าปู่คือพวกเขาให้เก้าชื่อมื้อแค่นี้ล่ะเรื่อง
สาธุ สาธุปู่
จบข่าวเนาะ
ครับ
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย วันนี้ขอให้ถูกหวยทุกๆคนนะลูกนะ
สาธุสาธุ
แม่ครูเบิกได้70 บาท เอา70 70ได้ยืมเด้อ
ครับปู่
เจริญเจริญ
สาธุ
ยังค้าง <coughs> ค้างยอดอยู่ไม่เข้าด้วย